บูชายังไงเอาเข้าบ้านยังไงอ่ะครับ
ก็อย่างเด็กเข้าไปหมดก่อนจะเข้าบ้าน
ครับ
ให้ไปจุดธูปบอก
จุดธูปกี่ดอกครับ
เรามีศาลพระภูมิใช่ไหม
จุดธูปกี่ดอกครับ
5 ดอก
5 ดอกบอกเจ้าที่เจ้าทาง
บอกเจ้าที่เจ้าทางนะ
ครับ
ขอให้เปิดทางจะเอาปู่เข้า พอเราปักธูปแล้วเชิญปู่เข้าเลย
ครับผม
คือต้องบอกให้เขารู้ เขาเจ้าของบ้านน่ะ เราจะอยู่ดีๆเดินไปเฉยๆเดี๋ยวกูก็ถีบออกมาว่าไงอ่ะ
<laughs> แล้วเอาเข้าบ้านไปแล้วบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วจุดการวางการตั้ง
คือการตั้ง
ต้องตั้งที่ไหน
เพราะพวกเนี่ยพระนี่ต้องสูงที่สุด
ครับผม
รองลงมาก็เป็นฤาษี ใช่ไหมก็
ตั้งให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปก็พอ
ให้ตั้งพระพุทธรูปถ้าเกิดว่ามันเป็น ที่อันเดียวกัน
ครับ
เราก็หาอะไรก็ได้เป็นโต๊ะอะไรหน่อยหนุนซะหน่อยให้พระสูงขึ้นไว้
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นคนละชั้นแล้ว
ครับผม
แค่นั้นเอง
แล้วพระเกจิล่ะครับ
พระเกจิก็ ต้องลงมาอีกชั้นหนึ่งอีก
อ๋อก็คืออยู่ชั้นที่รองพระพุทธรูป
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พวกนี้นะครับ
คนจะได้เข้าใจใช่ไหมพ่อ
คือต้องตั้งให้ถูกถ้ามีโต๊ะหมู่แยกใช่ไหม ตั้งเสมอกันก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถือว่าคนละที่
ครับ
เพราะไม่ได้อยู่ในที่เดียวกัน
ครับผม
เข้าใจไหมครับ
ครับผม
นี่แค่นี้เอง